อ่าขอข่าวหมอเกศต่อเนี่ยตะกี้เลยหมอเกศได้สั้นไปนิดหน่อย
อ่าใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาหมด
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ความจริง หลายท่านได้ติดตามแล้วล่ะ
อืม
คงได้ติดตามคือบางคนตอนนี้เนี่ยติดตามไม่กระพริบตาเลย เมื่อวานนี้ปิดเฟซไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
คุณหมอปิดเฟซไปแล้วตอนแรกมีเฟซอันใหม่ขึ้นมา บอกขอเริ่มต้นใหม่
ใช่ ซึ่งเฟซมันเขียนแบบเหมือนใช่เลยอ่ะแต่ไม่ใช่
เนี่ยเพจเก่าลบทิ้งไปแล้วนะคะ ขอความกรุณาอย่ามาดราม่าเพจใหม่เลยนะคะ ขอเริ่มต้นใหม่ค่ะ
อืม
แล้วก็คือไม่มีตำแหน่งอะไรแล้ว ไม่มีด็อกเตอร์แล้ว มีแค่เป็นหมอเกศเกศกมลเปลี่ยนสมัย
ซึ่งในเวลาต่อมาได้ตรวจสอบกับคุณเดชากิติวิทยานันท์ทนายความเนี่ย
ไม่ใช่ตัวคุณหมอที่เล่นนะคะ เป็นเพจปลอม
เป็นเพจปลอม
ค่ะ
ท่านผู้ชมนี่ ปิดเพจเก่าเปิดเพจใหม่เป็นเพจปลอมนะครับ
นี่ไง ไม่ใช่เพจของหมอเกศนะครับ
แต่ปิดเพจเก่านี่ตัวจริงใช่ไหม
ก็แสดงว่าคุณหมอปิดไป
ใช่ไหม
ค่ะ
ปิดเออทำไมไม่ถามคุณเดชาต่อแล้วปิดทำไม ข้อที่หนึ่งสามารถปิดเม้นได้นะ
ค่ะ
แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
พี่วิเคราะห์ ด้วยความเคารพนะคุณหมอนี่พยายามนี่รอนะวันที่รอคอยจะได้คุยมีโอกาสคุยกับคุณหมออีกสักครั้งหนึ่งนะ คือ เออคือถ้าไม่ปิดเนี่ยที่คุณหมอเคยโพสต์เอาไว้มันขุดขึ้นมาหมดเลย
ใช่ คุณหมอก็เลยตัดสินใจปิดไว้ว่าค่ะ เพราะเขาเอามาเรียงกันเป็นไทม์ไลน์
ใช่ไหม โอ้ขุดกันจ้าละหวั่นเลย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้รอดูท่านผู้ชมสักหน่อย
อ่ะ
อ่ะระหว่างรอนะเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ อ่าท่านผู้ชมฮะ อ่าระหว่างรอนะ
ระหว่างรอเราขอหยอดตานิดนึงนะคะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนิดหน่อย คือไอ้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นประเด็นเนี่ยก็คือมีการไปขุดขึ้นมาน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ เราต้องยอมรับ
ไปขุดจากที่เคยโพสต์นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าขุดใช่ไหม ไหน
มันมีอยู่อันนึงที่คุณหมอไปถ่ายรูปใส่เสื้อสูทมอแม่โจ้อะค่ะ
อืม
แล้วคุณหมอไปยืนอยู่ตรง อ๋อ ทีมงานไม่ได้ปริ้นมา
เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึง
แล้วคุณหมอไปยืนอยู่เอ้ยรูปนี้ละค่ะ เนี่ย
อืม
คือคุณหมอเขียนว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ รับประกาศนียบัตรจาก Worcester College University of Oxford เรียบร้อยค่ะ ทีนี้หลายคนก็เลย
คอลเลจเขียนงี้ไหม
อ๋อ เขียนผิด
ฮะ
ใช่ค่ะ คุณหมอสะกดผิด อาจจะรีบ
อ่า คือ college ไม่ได้เขียนอย่างนี้
ค่ะ เป็นตัว E
จริงๆต้องเป็นตัว A ใช่ไหม
นะคะตัว E นี่คุณหมอเขียนตัว
อ่าตัว E
A ค่ะ
อ่า ไหน มองไม่เห็นเลย ข้างล่างนะท่านผู้ชมเห็นใช่ไหม
ค่ะ
อ่าข้างบนน่ะพิกัดอะถูก
ค่ะ
ถูกไหม
College ต้องเป็นตัว E
อ่าเป็นตัว E ข้างล่างเนี่ยเป็นอันนี้ผมอ่อนภาษาอังกฤษมากเลยผมดูก็ดูไม่เป็นหรอกได้แต่ติดตามเขา
แต่เข้าใจว่าบางทีมันอาจจะสะกดผิดได้แหละนะ ถ้าอันนี้ค่ะ
เอาบางทีผมก็พิมพ์ข้อความก็ผิด ผมนี่ผิดเป็นขนมเลย
ค่ะ <chuckles>
นิ้วใหญ่
ค่ะ
เออแต่ว่าอันนี้ก็เลยถูกตั้งคือจับไปหมดเลยตอนนี้ มีวันหนึ่งสวัสดีวันอังคารอย่างเงี้ย
อืม
Tuesday T U
E S D A Y
ก็ ประมาณก็สะกดคำว่า Tuesday ผิด
อืม
เออเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเหตุหนึ่งไหมน้องไบร์ทว่า
ไม่ อาจจะพิมพ์ผิดได้นะ ใช่ไหมคะ
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้โห
ค่ะ <chuckles> พิมพ์ผิดมีเกิดขึ้นได้
คือถ้ายังเปิดต่อไปนะมุจะไปถึงไหนเนี่ยไอ้ที่พิมพ์มาเนี่ย
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ไปจับคำผิดอย่างเดียว แต่ส่วนใหญ่เอามาจับเป็นไทม์ไลน์เลยค่ะ ว่าสมมติว่าวันนี้คุณหมอโพสต์เอาไว้ว่าสอบวิทยานิพนธ์
ไอ้ก๊อปปี้มาซิวันก่อนเอามาให้น้องไบร์ทด่วนเลยสิ
และอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีผ่านไปได้เป็นเขียนว่าเป็นรส
อืม
เขียนว่าเป็นด็อกเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีคนไปจับไทม์ไลน์ไล่ตามที่คุณหมอโพสต์เลย
อืม อ่ะท่านผู้ชมไอ้วันก่อนน่ะที่รวมมาเหมือนกับเป็นการไปตามดูว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วหมายถึง
ประมาณสักสามปีอะค่ะ คุณหมอได้เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์
เอออะไรอย่างนั้นใช่ไหม
คือค่ะ ที่มีคนเขาไปจับตาม
อ่ะ รอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่ง
ตามเฟซบุ๊กคุณหมอ
ระหว่างนี้ อ้าวท่านผู้ชมอ้าวปิดไปแล้วโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นหน้าก็ไม่ได้เลยนะต้องตรงหน้าด้วยนะไม่งั้นดับ
อ๋อ วันนี้พี่หงไม่มา พี่หงไม่สบาย
อ๋อใช่
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอท่านผู้ชมนิดหน่อยถ้าได้เงินหมื่นจะไปเรียนบ้างก็พอได้นะ
อ๋อ เพราะว่ามัน สองพัน ยู เอส
ได้ไหม
ที่คุณหมอบอก
ฮะอ้าวหรือยังไงอืมไหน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 
อืม
อืมแต่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วกกต.ตรวจสอบแล้วและโทษหนักนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ก็อาจจะโดนใบแดงหรือเปล่า
อ่านอกจากนั้นมีโทษจำคุกด้วยนะ
อ่า ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ มีคำร้องส่งไปให้กกต.เนี่ยตรวจสอบเรื่องประวัติทางการศึกษาของคุณหมอเกศนี่แหละค่ะ
อืม
ว่าเป็นศาสตราจารย์จบปริญญาเอกจาก California University ซึ่งคุณหมอเนี่ยระบุเอาไว้ชัดเจนในใบเอกสารแนะนำตัวสมาชิกวุฒิสภาหรือที่เรียกกันว่าใบสวสาม
อืม เอาขึ้นมาสี่สวสามอ่ะ
ค่ะ กกต.ระบุว่ามีคนมาร้องว่าเข้าข่ายเป็นการกระทำหลอกลวงจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติความรู้ความสามารถหรือชื่อเสียงเกียรติคุณ
อืม
เพื่อให้ผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิ์เลือกลงคะแนนให้แก่ตน
อืม
เป็นไปตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บ สี่ พรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสวหรือไม่
แล้วมันอยู่ในประวัติการศึกษาด้วยนะ
ใช่ค่ะ นั่นไงประวัติการศึกษา
อาทีแรกเหมือนกับวันนั้นที่แถลงคล้ายๆกับอยู่ในประวัติการทำงานแต่ความเป็นจริงอยู่ในประวัติการศึกษา
ค่ะต้องดูหน้าเมื่อกี้ หน้าเมื่อกี้ค่ะ
ท่านผู้ชม เนี่ย
นี่แหละ
สองจุดหนึ่ง
ค่ะ ศาสตราจารย์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ California University สองจุดสอง ปริญญาเอกรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต California University และและ สองจุดสาม อันนี้อันนี้คุณหมอจบถูกต้องก็คือแพทย์เวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชนกรมสุขภาพจิต
อ่า
แต่แต่ถ้าวันนั้นที่ฟังถ้าให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอนะ
เหมือนเป็นหลักสูตร
คุณหมอมาพูดตรงนี้บอกว่าได้ถามกกต.แล้วว่าใส่ลงไปได้ไหม
อืม
แล้วกกต.ตอบว่าใส่ลงไปได้
เออ
คุณหมอก็เลยใส่ลงไปวันนั้นที่คุณหมอพูดแบบนี้นะคะ
เออ
ตอนที่มาพูดตรงนี้คุณหมอพูดอย่างนั้นว่าถามกกต.แล้วว่าใส่ได้ไหมกกต.บอกว่าใส่ได้
เออ ประเด็นมันอยู่ต่อไปก็คือคุณหมอเชื่ออย่างนั้นจริงๆใช่ไหมว่าเป็นเป็นของจริง
คือถ้าดู
คือคุณหมอเชื่อใช่ไหมเป็น professor คุณหมอเชื่อใช่ไหมว่าเป็นด็อกเตอร์จากแคลิฟอร์เนีย สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง เนี่ย
ค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
คือถ้าเกิด เชื่อจริงๆอ่ะก็ใช่อ่ะ
อืม
ส่วนในต่างประเทศมันจะไม่ใช่มันก็เรื่องของเขา
อืม
อันนี้ฟังคล้ายๆคุณเดชาพูดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
วันที่แถลงอ่ะ
ค่ะ
เออ ก็คือลักษณะก็คือว่า
มันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรในมุมของทนายเดชาค่ะเพราะมันเป็นที่นู่นมันไม่ใช่ที่นี่
อืม อ่ะถ้าจะผิดมันก็ผิดที่โน่น
ค่ะ
ที่จะไปฟ้องเนี่ยจะเอาคนที่กล่าวหามาพิสูจน์กันในศาลเลยท่านผู้ชมอย่างที่บอกเนี่ยท่านี้ ย้อนกลับมาที่กกต.รับคำร้องสองคำร้องเลยนะ
สองคำร้องเนี่ยจริงๆเกิดขึ้นก่อนที่กกต.จะประกาศรับรองนะคะ
โทษเป็นยังไง ข้อหาก็คือหลอกลวง
ใช่ค่ะก็ผิดตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บ สี่ พรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสว
อืม
สองคำร้องคำร้องที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมอีกคำร้องหนึ่งคือห้ากรกฎาคมแต่กกต.ประกาศรับรองไปเมื่อสิบกรกฎาคม
อ่า
ตามกฎหมายเนี่ยคือกกต.ชี้แจงว่าไม่ได้กำหนด วุฒิการศึกษาของผู้สมัครสวว่าต้องเป็นระดับใดดังนั้นคุณหมอเกศถือว่าไม่ได้มีประเด็นถูกร้องเรื่องขาดคุณสมบัติ
อืม
แต่คุณหมอถูกกล่าวหาเรื่องข้อมูลประวัติการศึกษาในใบสวสามว่าเป็นการหลอกลวงให้ลงคะแนนเลือกอันนี้ต้องตรวจสอบต้องหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วยตามระเบียบกกต.ก็เลยต้องประกาศรับรองไปก่อนตอนนี้กำลังเร่งสืบสวนไต่สวนตามคำร้อง
อืม ท่านผู้ชม โทษเนี่ยต้องมาสิทีมงาน มีโทษจำคุกและตัดสิทธิ์ด้วยนะ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าที่สำคัญมากก็คือว่ากรณีนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนที่ถูกสอบนี่น่าตระหนกตกใจ อ่าพูดง่ายๆคือเขาเรียกย่อๆข้อหาหลอกลวง
อืม
เออมันกลายเป็นว่าหลอกลวงอ่ะ อันนี้เป็นข้อกล่าวหาตามข้อกล่าวหาตามกฎหมายเลยเนี่ยน้องไบรท์ เนี่ยเห็นไหม มันก็เลยกลายเป็นเรื่องซึ่งหนักหนาสาหัส
เขาก็ใช้คำว่าเข้าข่ายเป็นการกระทำหลอกลวงจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิด ในคุณสมบัติ
อ่า
ความรู้ความสามารถชื่อเสียงเกียรติคุณเพื่อให้ผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิ์เลือกลงคะแนนให้แก่ตน
ด้วยความเคารพนะ ที่มีการเปิดจนมาถึงตอนนี้ California University เนี่ยก็คือ
ค่ะ
California University เอฟ ซี อี
ใช่ค่ะ ต้องพูดเต็มๆแบบนั้น
อ่าถ้าเป็นทางการเนี่ยชัดเลยคือเทียบวุฒิ
เป็นสถาบันเทียบวุฒิไม่ใช่สถาบันการศึกษา ไม่ใช่มหาวิทยาลัย
อ่าเป็นชื่อ
ชื่อ California University เอฟ ซี อี
อืม
ชื่อเหมือนกับชื่อบริษัทอะค่ะ
ใช่ ตั้งชื่อบริษัทแบบเนี้ย
ใช่ เราจะชื่อ California University อ่ะ
เออ
อ่า เราจะชื่อเนี้ย
เหมือนกับน้องไบร์ทจะตั้งขึ้นมาพิชยทัน University บริษัทก็ได้
ใช่ เป็นชื่อบริษัท
บริษัท พิชยทัน University จำกัด เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ มันเป็นชื่อเฉพาะอะ ชื่อบริษัทอะค่ะ
เออคือข้อเท็จจริงตรงนี้ก็จะชัดแล้ว
ค่ะ
ใช้สำหรับกรณีเทียบวุฒิ
เป็นสถาบันไว้เทียบวุฒิ
หมายถึงเราได้วุฒิอะไร แล้วก็เอาไปเทียบ คนที่ไปทำงานในอเมริกาหรือไปเรียนต่ออาจจะจำเป็นอเมริกาเขาจะมีหน่วยงานลักษณะแบบนี้หรือองค์กรลักษณะแบบนี้ก็คือเขาจะเทียบให้ว่าความรู้ใบปริญญาบัตรหรือประกาศนียบัตรที่คุณได้มามันเทียบได้กับระดับไหนในสหรัฐ เพื่อจะเอาไปใช้เรียนต่อหรือไปทำงาน
อืม
อ่ะแต่ที่นอกเหนือจากนี้อ่าคุณสุขุมพงษ์อาจารย์น่ะ ก็ยังยืนยันว่ามันมีหลักสูตรด้วย
มันมีสองแบบก็คือหนึ่งเทียบวุฒิคุณเอาวุฒิอะไรมา อย่างเช่นสมมุติเราจบปริญญาตรีหรือปริญญาโทก็เอาไปเทียบให้เขาออกใบรับรองมาใช่ไหมคะ
เออ
กับสองก็คือ คือมาเรียนต่อที่เขาอะเหมือนกับอาอาจารย์ใช้คำว่ามาต่อที่เขาคำนี้เลย
โดยใช้วิธีส่งรายงานตามหัวข้อ
เขาก็จะมีข้อกำหนดรายวิชาเป็นหลักสูตร
หลักสูตร กรณีนี้ห้าหกวิชาก็ว่าไป
ใช่
แล้วก็จะมีคณะกรรมการตรวจ
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์บอกว่าผมก็เป็นประธานกรรมการตรวจอยู่
ที่นี่ตรวจที่นี่อาจารย์ตรวจอยู่ที่นี่
อ่า ไอ้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ยังต้องการการค้นหาต่อไป แต่ไม่ใช่การเรียนออนไลน์นะ
ไม่ใช่
วันนั้นก็ถามคุณหมอแล้วก็ไม่มีเรียนออนไลน์นะ
ค่ะ
เรียนออนไลน์แปลว่าในระหว่างคลาส ก็มีการเรียน
ค่ะ
เป็นกรณีมีการส่งงานวิจัยไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วให้เขารับรอง
ค่ะ
ว่าโอเค
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการตีพิมพ์ในบริษัทซึ่งในเวลาต่อมามีข้อกล่าวหาอีกท่านผู้ชม เนี่ยค่อยๆไล่เรียง น้องไบร์ทเอาเถอะ โรลช็อกโกแลต
โรลช็อกโกแลต กับโรมันม่วง
ขอสำเนียงนิดนึง
<laughs> ช็อกโกแลต
หืม
<laughs> สำเนียงไทย ไหนคะ
อืม
Purple Sweet Potato Bread Roll ก็คือ
My name is My name is My name is
ขนมปังมันม่วง
My name is
My name is Bright
ไม่ใช่ My name is ดิ
I'm Bright
สมมติว่าขนมปังพูดได้ นึกออกใช่ไหม
ไม่เอา
ฮะ ทำไมอ่ะ พี่ก็ได้นะแต่พี่มันจะดูประถมหนึ่งไปสักนิดหนึ่ง
<laughs> โอ้ยค่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่กล้าเหรอ ไม่แรง
พอแล้วค่ะ
ฮะ เออขนมปังโรมันม่วง
ค่ะ
ภาษาอังกฤษคือ
Purple Sweet Potato Bread Roll ค่ะขนมปังมันม่วงนะคะ
อืม อ่ะประเด็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยกกตเข้ามังสอบพยานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าข้อเท็จจริงตรงนี้ ถ้ามีหลักสูตรจริง ก็เอาวิทยานิพนธ์มา
อืม
จริงๆปริญญาเอกเขาเรียกว่าอะไรดุษฎีนิพนธ์นะ
ค่ะ ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
ปริญญาโทเนี่ยวิทยานิพนธ์ใช่ไหม หรือปริญญาตรี
ใบตอนวิทยานิพนธ์เขาเรียกวิทยานิพนธ์ตอนปริญญาโทค่ะ
ปริญญาโท อ่าปริญญาเอกต้องเป็นดุษฎีนิพนธ์นะ
ใช่
อ่าเรียกแบบไทย
ที่เขาเรียกกันค่ะ
อ่าท่านี้มันมีข้อความที่น่าสนใจก็คือว่าอ่ามันต้องมันก็ต้องมาแสดง
อืม
ว่าเขามีจริง
ค่ะ
อาถามหนังสือจากรับรองจาก California University เอฟ ซี อี ก็คงจะมีได้ตลอดแหละ ถูกไหม
ค่ะ
เออ มันต้องเอาหลักฐานมาว่า ไหน ดุษฎีนิพนธ์
อืม
เพราะกรณีนี้ในประเทศไทยไม่รับรองอยู่แล้ว หมายถึงอวก็ไม่รับรองกพก็ไม่รับรองเพราะไม่มีใครส่งมาให้รับรอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ขณะเดียวกันที่โน่นเขายืนยันว่าอเมริการับรองก็เอาเอกสารมา รวมถึงประเด็นที่ว่า อย่างที่ว่าเนี่ย คือตอนนี้ใครก็คิดตรงกันว่าเป็นสถาบันเทียบวุฒิ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เทียบวุฒิ แต่ถ้าฟังจากคุณสุขุมพงศ์อาจารย์ที่ปรึกษาบอกว่ามีหลักสูตรเรียนจริงๆ
มี คือไปต่อที่เขาก็ได้ สมมุติจบปริญญาตรีแล้วอยากจะต่อโทค่ะเขาก็จะมีเงื่อนไขหลักสูตร
อ่าเพราะอะไรรู้ไหมน้องไบร์ทคือ มันไม่สามารถเทียบวุฒิเพราะว่า กรณีของสวท่านนี้เนี่ย มันไม่มีปริญญาเอกให้เขาเทียบเป็นด็อกเตอร์ไง
ใช่ คือคุณหมอไม่ได้
มันต้องมีสารตั้งต้นก่อนคือเป็นปริญญาตั้งต้นก่อน
คือคุณหมอไม่ได้เทียบ คุณหมอเป็นรูปแบบที่สอง ถ้าฟังจากที่ดรสุขุมพงศ์อธิบาย แบบที่หนึ่งคือเทียบเลยใช่ไหมคะ แต่ของคุณหมอเนี่ยเป็นกรณีที่สองคือมาต่อที่เขา
อืม
พูดง่ายๆก็คือคุณหมอจบตรีจบโทมาจากประเทศไทยแล้วไปต่อด็อกเตอร์กับเขา
อืม
อ่า อันนี้ที่ฟังจากดรสุขุมพงศ์ท่านอธิบายนะคะ
อืมอืม
อืม
อ่ะ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละ ซึ่งยังไม่มีใครยืนยันมาเลยเรื่องหลักสูตรเนี่ย นอกจากดรสุขุมพงศ์ถูกไหม
ค่ะ บอกเป็นหลักสูตรของเขา
ใช่ไหม อ่าท่านี้ อ่ามันมีประเด็นอีก ความโดดเดือดท่านผู้ชม ซี เอส ไอ แอล เอ น้องไบรท์ เมื่อวานนี้เดือดมาก อันนี้ต้องใช้คำว่าข้อกล่าวหา เรายังไม่สามารถยืนยันแต่ประการใด ลักษณะ เป็นกรณีที่กล่าวหาว่าบทความวิจัยของสว ถูกจับได้ว่าเป็นการลอกงานโดย Copy Leak โปรแกรม ที่คณาจารย์มหาลัยตรวจสอบเรื่องนี้ เอาไปตีพิมพ์ลงในเว็บปลอมที่ลอกมาจากเว็บจีนสามเล่ม
เพื่อจะอ้างอิงว่าได้รับการยอมรับจากประเทศจีน
เพื่ออ้างว่า แต่ทางการจีนได้ยืนยันก็แปลว่า ซี เอส ไอ แอล เอ เขาทำเหมือนกับตรวจสอบอะ
คือทางการจีนยืนยันกลับมาแล้วว่าเว็บจริงเนี่ยมีแค่หนึ่งเดียว ดังนั้น งานวิจัยที่ว่าไปลงในเว็บจีนสามเล่มน่ะอันนั้นน่ะมันเป็นเว็บปลอมที่ลอกมาจากเว็บจีน
ส่วนบทความของด็อกเตอร์คนหนึ่งที่เป็นต้นแบบให้สวไปลอก ก็ยังคงอยู่ในเว็บปลอมถ้าเป็นตามข้อกล่าวหาเขานะ
เว็บปลอมภาษาสเปน
นี่
คือของคุณหมอเนี่ยมีห้าเล่มใช่ไหมคะ ซี เอส ไอ แอล เอ เขาบอกว่าสามเล่มเนี่ยตีพิมพ์ลงในเว็บปลอมที่ลอกมาจากเว็บจีน เพราะถามไปที่ทางการจีนแล้วเขาบอกเขามีเว็บเดียว ดังนั้นอันนี้เป็นเว็บปลอม
อืม อืม
ส่วนอีกสองเล่มของคุณหมอลงในเว็บรับจ้างลงอ่าอันนี้
อืม
ซี เอส ไอ แอล เอ เขากล่าวหาอย่างนั้นนะคะ
กล่าวหานะเราไม่ยืนยันนะ
ค่ะ ส่วนบทความของดรสุขุมพงศ์ที่ ซี เอส ไอ แอล เอ เขากล่าวหาว่าเป็นต้นแบบให้คุณหมอเกศลอกเนี่ยไปลงอยู่ในเว็บปลอมภาษาสเปนด้วย
อืม อืม
แล้วก็ระบุไล่เลียงเลยว่าสถานที่ของออกซฟอร์ดที่คุณหมอเกศเคยไปอัดคลิปแสดงการอ่านภาษาอังกฤษ อันนั้นมันเป็นเหมือนกับที่พาณิชย์ สามารถให้เช่าถ่ายหนังก็ได้ จัดประชุมก็ได้ แล้วก็ University of Oxford เนี่ยเขายังแจ้งด้วยว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับการประชุมที่หมอเกศเอามาโพสต์
อืม
แล้วก็ได้ลบไปแล้ว
อืม
คำถามต่อมาของ ซี เอส ไอ แอล เอ ก็คืออยากจะรู้ว่าใครเป็นคนติดต่อให้หมอเกศไปสอนทหาร
อืม
ไปเป็นที่ปรึกษาตำรวจ มีมาตรฐานอะไรในการคัดเลือกคนไปให้คำแนะนำ
อืม
อว กพ เลขาสภาผู้แทนราษฎรเขาก็ออกมาแถลงแล้วว่าเขาไม่เคยรับรองอะไรให้อย่างที่อ้าง
อืม
แล้วเอกสารที่แถลงข่าวก็ไม่เป็นความจริง
อืม
รวมถึงมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเขาก็แจ้งว่าไม่เคยให้เป็นอาจารย์อย่างที่หมอเกศเคยโพสต์
อืม
บอกประชาชนกับสื่อทำหน้าที่ตรวจสอบกันอย่างดี หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องก็ออกมาชี้แจงแล้ว รอดูกกต.และศาลไทยต่อไประหว่างนี้หมอเกศและคณะยังสามารถออกมายอมรับและขอโทษที่ทำให้สำคัญผิด เข้าใจผิดในวุฒิการศึกษาและตำแหน่งทางวิชาการได้
อืม
หรือจะหลบหน้าสื่อแล้วให้ประชาชนกับสื่อคัดค้านและตรวจสอบต่อไปก็อยู่ที่เลือกเอง
คืออย่างที่ว่า มุมหนึ่งก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าก็ถ้าถูกตรวจสอบก็อาจจะบอกว่าเข้าใจผิดจริงๆในวุฒิการศึกษา
อืม ค่ะ เพราะว่าวันนั้นที่คุณหมอมาออกเราคุณหมอก็ดูมั่นใจในวุฒิเอาเอกสารมา
โอ้ย มั่นใจมาก
โชว์ ค่ะคุณหมอก็ดูเชื่อมั่นมั่นใจใช่ไหมคะ
มั่นใจมาก เออเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ต้องพูดถึงกรณีเขาเปรียบเทียบโอ้บทความ อ่ะ ท่านผู้ชม ไหนไล่ให้ครบอย่างรวดเร็วตะกี้อยู่ไหนแล้ว
คุณหมอเกศ
อ่าเมื่อวานนี้มหาลัยที่สามเนี่ย
แม่โจ้เหรอคะ
แม่โจ้อยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะออกแถลงการเป็นมหาวิทยาลัยที่สามนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็คือธุรกิจบัณฑิต
ธุรกิจบัณฑิตที่หนึ่งนิด้าอันที่สอง
นิด้า แล้วก็แม่โจ้
อันที่สามค่ะ
แม่โจ้ว่ายังไง
ตามที่ปรากฏข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับกรณีของนางสาวเกศกมลเปลี่ยนสมัย ที่ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาและกำลังที่เป็นที่สนใจของสังคมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ขอชี้แจงว่านางสาวเกศกมลเปลี่ยนสมัยเป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอกกำลังศึกษาในหลักสูตรการปรัชญาดุษฎีบัณฑิตการจัดการและพัฒนาทรัพยากร
อืม
คณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้
อืม
ตั้งแต่ภาคการศึกษาที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก
แล้ว
ซึ่งปัจจุบันยังไม่สำเร็จการศึกษากรณีภาพข่าวการสัมมนาในห้องประชุมที่ระบุว่า Worcester College Oxford University ประเทศอังกฤษ
อืม
เมื่อวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกหก
อืม
เป็นเพียงแค่กิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ในต่างประเทศของหลักสูตรเท่านั้น
อืม
การให้ปริญญาของหลักสูตรนี้เป็นการให้ปริญญาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพียงสถาบันเดียวไม่มีปริญญาร่วมกับสถาบันอื่น
เออมันจะไปล้อกับที่เคยโพสต์ไงน้องไบรท์
ที่คุณหมอโพสต์ว่ามันเหมือนเป็นเป็น
อ่าอะไรจำได้ไหมที่ขึ้นมาเกี่ยวกับออกฟอร์ดอ่ะ
โคกันน่ะ ค่ะ
อ่าจำได้ไหม อ่าขึ้นมาดูทันไหม ไหน ตรงที่ไปยืนหน้าออกฟอร์ดอ่ะ
นี่นี่มีอันนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
อ่า
อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้นอนน้อยแต่นอนนะ
อันที่ไปยืนอยู่
ขยับเข้ามานิดนึงได้ไหมคะ
อ่าเป็นที่โล่งแจ้งอ่ะ อ่าทีมงานหาไม่ทัน
อันอันเมื่อกี้ค่ะนี่แหละ
นี่ไง
อันนี้บอกว่ารับประกาศนียบัตรจาก Worcester College University of Oxford เรียบร้อยค่ะ
อ่า
จริงๆมันเหมือนมันมีโพสต์ก่อนหน้านี้ของคุณหมออันนึง
ว่า
ที่บอกว่าจะไปจะจะมาที่ออกซฟอร์ดเนี่ยค่ะ
อ่า
อืมจะทำอะไรสักอย่างไว้จำรายละเอียดไม่ได้แต่มันเหมือนมันมีโพสต์ก่อนหน้ารูปนี้ค่ะทำให้ทางแม่โจ้เขาต้องมาเขียน แบบนี้ว่า
อืม
ถ้าจะให้ปริญญาเอกเนี่ยนี่ไงหมอเดินทางไปอังกฤษ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด พฤษภาจะไปคว้าปอเอก ที่ออกซฟอร์ดร่วมกับมอแม่โจ้ เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะจะเก็บรูปสวยๆมาฝากค่ะเนี่ยใบว่าจากโพสต์นี้แหละ
นี่ไง แม่โจ้ถึงออกมาแถลง
ใช่ว่าเวลาให้ปริญญาเนี่ยให้ปริญญาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้สถาบันเดียวไม่มีปริญญาร่วมกับสถาบันอื่น
เพราะไปเขียนว่าจะไปคว้าปอเอก
ที่ออกซฟอร์ดร่วมกับมอแม่โจ้
เออนี่ไง แล้วก็มาที่แม่โจ้เขายืนยันข้อที่สามอ่ะใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
เออยังไงนะ อ่าอย่างที่บอกไป
การให้ปริญญาเป็นการให้ปริญญาจากแม่โจ้เพียงสถาบันเดียวไม่มีปริญญาร่วมกับสถาบันอื่น
อ่ะเนี่ย อันนี้ คือมันกลายเป็น คือตอนนี้เนี่ยโพสต์ที่คุณหมอเคยโพสต์เอาไว้ ก่อนหน้าเมื่อวานเนี่ย โอ้โห คาดว่าเซฟเก็บเอาไว้หมดแล้วรอศึกษา
อืม
ท่านผู้ชม ไอการปิดโพสต์ข้อที่หนึ่งคนเข้าใจว่าโอ้โหคนเข้าไปเม้นเนี่ยมันดราม่า แล้วมันสะเทือนใจนะ
ค่ะ
กับอีกข้อหนึ่งก็คือว่า เออมันขุดไม่หยุดเลยนะเนี่ยน้องไบร์ทลักษณะของการขุดมาขุดมาขุดมา
ค่ะ ค่ะ
ขนาด อาทิวส์เดย์นี่ก็ยังมีเลย
อืม
เอออย่างเงี้ย ผมยกเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นยืนยันว่าปิด
ค่ะ
แล้วยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
ยังอันที่ใหม่
ณเวลาทีนี้นาทีนี้
อันของใหม่นี้ไม่ใช่ของคุณหมอเกศทนายเดชายืนยันอย่างนั้นนะคะ
อ่ะ ขณะที่สามมหาลัยอย่างที่ว่า ชี้แจงผ่านทนายเดชาที่ถือเป็นครั้งแรกนะ
คุณหมอเกศชี้แจง
ตั้งแต่วันที่มาออกคุยนอกจอแล้วไปสภาแล้วจากนั้นไม่ได้มีท่าทีอะไรเพิ่มเติม นี่เป็นครั้งแรกหลังจากเกิดกรณีมหาลัยสามแห่งเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ อันที่หนึ่งข้อที่หนึ่งที่คุณหมอเกศอยากจะชี้แจงผ่านทนายเดชาก็คือไม่เคยพูดหรือบอกว่าเรียนจบปริญญาเอกแม่โจ้แล้ว
อืม
พูดแต่ว่ากำลังศึกษาอยู่เท่านั้นสื่อบิดเบือน ซึ่งเอาจริงวันที่คุณหมอมาเราคุณหมอก็บอกว่ากำลังเรียนอยู่
ใช่
ค่ะอ่ะ
อ่าก็เราก็บอกว่ากำลังเรียนอยู่
ค่ะแม่โจ้คุณหมอบอกกำลังเรียนอยู่
อ่าแต่ประเด็นของแม่โจ้ล่าสุดก็คือเขาบอกไม่มีหลักสูตรร่วมกับออกฟอร์ด
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอไปโพสต์โพสต์หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทำให้เข้าใจอย่างนั้น
ค่ะ
อ่ะ ข้อที่สองธุรกิจบัณฑิตซึ่งวันนั้น ข้อมูลก็คือคุณหมอเคยโพสต์ว่า อ่าขอบคุณท่านรองอธิการ
ค่ะ
เนี่ยจะมามามาสอน
มาทำสอ
มาทำสอทำศาสตราจารย์จำได้ไหมนั่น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 
นี่อันนี้อันเก่าก่อนที่คุณหมอจะมีการแก้ไขอะค่ะเนี่ยจะได้เป็นอาจารย์สอนที่ม.ธุรกิจบัณฑิตแล้ว
ขอบคุณ
ดรจุดๆรองคณบดีนะคะที่ให้โอกาสทำสอต่อด้วยเลยแล้ว
สอนนี่ก็คือศาสตราจารย์ professor
ศาสตราจารย์ค่ะ ค่ะแล้วเจอกันนะคะนักศึกษา
อ่ะปรากฏว่าธุรกิจบัณฑิตเขาบอกว่า เอาไม่ได้สอนไม่เคยมาเรียน
แล้วก็
แล้วก็รวมถึงวันนั้นมาซ้อมดับเพลิง
ค่ะมาในฐานะเป็นเดี๋ยวนะคะขอดูหน่อยมองไม่เห็น
อ่า
ว่าคุณหมอเกศเนี่ยมาร่วมในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ
อ่ะ
แล้วก็ชี้แจงว่าคุณหมอไม่เคยเป็นอาจารย์
นี่ฮะ
ที่นี่
และย้อนกลับไปคำชี้แจงผ่านอาจารย์อาคุณเดชาเป็นยังไง
บอกว่า
หมอธุรกิจบัณฑิต
หมอเกศไปร่วมงานซ้อมดับเพลิงจริงและได้คุยกับรองอธิการบดีเรื่องที่จะมาสอนที่ม.ธุรกิจบัณฑิตจริงแต่หลังจากนั้นได้ปรึกษาหารือกันภายหลังไม่สามารถไปร่วมงานได้เนื่องจากมีความไม่ลงตัวของระยะเวลาและกฎเกณฑ์การเข้าเป็นอาจารย์สอนของมหาวิทยาลัย
อืม
จึงไม่ได้ไปสอน
อืม นี่ เอาตกลง ได้คุยกับรองอธิการจริง
ค่ะ
เดี๋ยวเกรงว่าวันนี้รองอธิการจะออกมาพูดอะไรนะเนี่ย ฮะ
คุยว่าจะมาสอนจริง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยปรึกษาหารือกันแล้ว มีความไม่ลงตัวของระยะเวลาและกฎเกณฑ์
อืม
การจะมาเป็นอาจารย์
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปสอน
อ่ะถ้ามองแบบให้ความเป็นธรรมนะอ่ะกรณีข้อความคุณเดชาก็เหมือนผม ผมนี่พิมพ์ผิดกระจุยเหมือนกัน
ค่ะ
บางทีลูกเพจต้องทักนะ นิ้วมันใหญ่ <laughs> คิดเร็ว อ่ะอ่าอย่างคุณหมอเกศเนี่ย A เป็น E เป็น A นะที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ดูคุณเดชาธุรกิจบัณฑิตสิ
เอาเข้ามา ไม่ต้องเอาออกไป
ดูธุรกิจบัณฑิตสิ
ค่ะ
ข้อสองอ่ะ มันก็พิมพ์ผิดได้ใช่ไหม
อ่านยังไงค่ะ
กฎเกณฑ์ไง
ค่ะ
เออถ้าความเป็นธรรมกับหมอเกศนะ มันผิดก็ได้เนี่ย
อืม
อ่าดีด้าดีด้าบอกว่ายังไง อันเนื่องมาจากอะไรน้องไบร์ททบทวนนิดเดียว
นิด้าเป็นภาพคุณหมอไปโพสต์ที่นิด้า
อืม
เดี๋ยวขอดูข้อความเก่าที่คุณหมอโพสต์ไว้หน่อย
เอามาดูซิ
นิด้าติวเข้มการนำเสนอหัวข้อวิจัยดุษฎีนิพนธ์
ดีด้า ซึ่งคือปริญญาเอกนะ
แล้วก็บอกพร้อมเดินทางไปสอบ present ที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด
อันนี้คุณหมอชี้แจงผ่านอาจารย์เดชาว่ายังไง
เรื่องที่ไปติวที่นิด้าเกิดความเข้าใจผิดว่าเรียนหรือจบที่นิด้า แต่ความจริงแล้วคือการโพสต์ว่าไปติวที่นิด้าเฉยๆ เพราะแม่โจ้เนี่ยให้นักศึกษาไปติวเพื่อจะเตรียม present หัวข้องานวิจัยที่ออกซฟอร์ด แล้วก็บอกว่าออกซฟอร์ดร่วมกับมอแม่โจ้ในการ present หัวข้องานวิจัยเท่านั้น ไม่ใช่การสอบจบปอเอกอย่างที่เข้าใจผิดหรือสื่อบิดเบือน
อ้าวเซอร์บิดเบือนเป็นคำตอบสุดท้าย อ่ะท่านผู้ชม ยังไงอีก ไหนดูซิ พอสมควรแล้วมั้ง หรือยังไงน้องไบร์ท
ค่ะ
ไหน เออนี่ผมพยายามจะดูนะ เยอะเลยทีเดียว เอ่อมีอะไรอีกอะนะ ไหนไหน อะไร อ่ะโทษที่พี่บอกทิ้งค้างเอาไว้น้องไบร์ท
อ้าวขอดูโทษหน่อยค่ะตามมาตรา
หลอกลวงให้เข้าใจผิดอ่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บสี่อะค่ะ ผู้ใดหลอกลวง บังคับ ขู่เข็น ใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จ หรือจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติความรู้ความสามารถหรือชื่อเสียงเกียรติคุณของผู้สมัครผู้ใด
อืม
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน ตัดสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี
อย่างที่บอก
ก็คือมีโทษจำคุก
คือ
โทษปรับตัด
ถ้ากกตชี้เราไม่รู้นะ ไม่แต่เฉพาะพ้นสวนะ
อืม มีโทษจำคุก
อ่าอันนี้ต้องรอดูว่ากกตเขากำลังสอบอยู่ถูกไหมน้องใบ
ค่ะ
มันจะมีขั้นตอนกระบวนการอย่างที่ว่าอันนี้เป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งว่าด้วยการได้มาซึ่งสว
ซึ่งสวมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บสี่ค่ะ
อืม อ่ะ